จังหวัดสมุทรสงครามมีพื้นที่ติดกับชายทะเล มีระบบนิเวศ3น้ำ คือน้ำเค็ม น้ำกร่อย และน้ำจืด ลักษณะดินเป็นดินเลนเก่า บริเวณที่อยู่เหนือปากอ่าว น้ำไม่ท่วมขัง จึงเหมาะแก่การทำการเกษตร โดยเฉพาะมะพร้าว ซึ่งเป็นพืชที่เหมาะกับสภาพดินเลนชายทะเล ทำให้มะพร้าวของจังหวัดสมุทรสงคราม มีคุณภาพดี มีลักษณะเฉพาะถิ่น เกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม มีการปลูกมะพร้าว3ประเภท ได้แก่มะพร้าวตาล เป็นการใช้ประโยชน์จากน้ำหวานจากจั่นมะพร้าวนำมาเคี่ยวเป็นน้ำตาล มะพร้าวผลใช้ทำกะทิและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ และมะพร้าวอ่อนใช้บริโภคน้ำและเนื้อมะพร้าว ซึ่งมีรสชาติหวานและหอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพ การผลิตมะพร้าวในจังหวัดสมุทรสงครามได้มีมาช้านาน สภาพส่วนใหญ่เป็นมะพร้าวสวนเก่า มีอายุค่อนข้างมาก และขาดการดูแลรักษาที่เหมาะสม ผลผลิตจึงลดลงตามอายุและสภาพต้น ประกอบกับมีโรคและศัตรูพืชระบาด ทำลายผลผลิตมะพร้าว จึงทำให้ปริมาณผลผลิตลดลง จังหวัดสมุทรสงครามได้ดูแลเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวโดยปรับปรุงสายพันธุ์มะพร้าว และใช้กระบวนการรวมกลุ่มเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย และได้มาตรฐาน เช่น ส่งเสริมการผลิตแตนเบียนกำจัดแมลงดำหนาม และการรับรองมาตรฐาน GAP มะพร้าวตาลจังหวัดสมุทรสงคราม ถือว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำตาลที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุด การทำน้ำตาลมะพร้าว เป็นอาชีพที่เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในพื้นที่เมืองแม่กลองก่อให้เกิดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมากมาย จากการทำน้ำตาลมะพร้าว และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ตามวิถีชีวิตของชุมชน
คือปัจจุบันนี้เราจะหาน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆกินเนี่ยมันหายาก จุดประสงค์ที่ผมมาทำโครงการเพื่อรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นมาทำน้ำตาลมะพร้าวแท้เนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นกำลังจะสูญหาย แล้วก็สองการสืบทอดเจตนารมณ์เพื่อความมั่นคงทางอาหาร มันกำลังจะหมดไป เพราะฉะนั้นน้ำตาลมะพร้าวแท้มันจึงเป็นสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของสมุทรสงคราม และเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์และรักษาเอาไว้ น้ำตาลมะพร้าวแท้ ปัจจุบันนี้มันมีขั้นตอนการผลิตแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งคนรุ่นใหม่ หรือผู้ผลิตรุ่นใหม่ มองดูว่ามันยาก มันลำบากในการทำแต่ กลุ่มของน้ำตาลเตาตาลวิพิชาบรมทุนเนี่ยเรากลับมองตรงข้าม สิ่งที่ยากเราพยายามทำให้มันง่ายวิธีการทำให้มันง่ายก็คือทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นของความมั่นคงทางอาหาร จุดนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจให้กลุ่มของเราเนี่ยกลับมาทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ที่มีคุณภาพ โดยคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก เราทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ขึ้นมาโดยกระบวนการทาง วิทยาศาสตร์ ซึ่งทางวิทยาศาสตร์นี้ในปัจจุบันนี้เราเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น แต่ เราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาปนกับภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อคงไว้ซึ่งความ สมบูรณ์ของน้ำตาลมะพร้าวแท้จริงๆ น้ำตาลมะพร้าวในท้องตลาดทั่วไป ซึ่งเราไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่าใครว่าเป็นน้ำตาลผสมหรือน้ำตาลหลอม แต่เราทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้บริโภครู้จักหรือมีทางเลือกในการบริโภคน้ำตาล เราทำทุกอย่างโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เราทำทุกอย่างเพื่อให้คุณภาพของน้ำตาลมะพร้าวนี้เป็นที่ยอมรับและสามารถต่อยอดผลผลิตให้เกษตรกรได้ เราหวังว่าวิธีการของเตาตาลวิพิชาบ้านลงทวนนี้จะเป็นแรงกระตุ้นหรือแรงจูงใจให้กับชุมชนอื่นในสมุทรสงคราม หรือในประเทศในประเทศในทุกภาคนำเอาวิธีการรวมกลุ่มในการทำเกษตรและผลิตภัณฑ์นี้เอาไปใช้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกร และสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศไทยต่อไปครับ
อาชีพการทำสวนมะพร้าวผลของเกษตรกรในจังหวัดสมุทรสงคราม มีพัฒนาการในการผลิตมะพร้าวผลตั้งแต่ต้นน้ำ สภาพพื้นที่การปลูก การดูแลรักษาแปลงมะพร้าวผลสู่ความปลอดภัยในระบบการผลิต กลางน้ำ การพัฒนาการแปรรูปมะพร้าวผล มีรูปแบบต่างๆ เพื่อเป็นการนำสู่คุณภาพมะพร้าวที่ดี และปลายน้ำ เป็นการพัฒนารูปแบบผลผลิตสู่ระบบการตลาดช่องทางต่างๆ ได้แก่ กะทิกล่อง และน้ำมะพร้าวบรรจุขวด
นะครับ ศูนย์เรียนรู้นี้ก็จะมี ศูนย์ให้เรียนรู้อยู่4ฐานด้วยกันนะครับ คือฐานแรกคือฐาน การด้านการ ทำบัญชีครัวเรือนนะครับ ก็ ฐานที่2ก็จะเป็นฐานของการลอกเลน หรือขึ้นเลนนะครับ ฐานที่3ก็คือการ ใส่ปุ๋ยตามค่าไปเคาะดินนะครับ แล้วก็ฐานที่4ก็จะเป็นการกำจัดศัตรูพืชนะครับ มีจุดเด่นก็คือที่นี่มันเป็นมะพร้าว พันธุ์สามน้ำนะครับ คือน้ำ จืดน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับ ก็คุณภาพ ก็จะดีกว่าที่อื่นนะครับ คือเนื้อจะหนาให้ความมัน ที่ มากกว่ามะพร้าว จากที่อื่นนะครับ
มะพร้าวอ่อนมีพื้นที่ปลูกน้อยกว่ามะพร้าวประเภทอื่นๆ แหล่งปลูกที่สำคัญคืออำเภอบางคนทีและอำเภอเมือง เกษตรกรชาวสวนได้ทำการปลูกมะพร้าวน้ำหอมทดแทนสวนมะพร้าวที่เสื่อมโทรม เพราะเป็นที่นิยมทางรับประทานผลสดและมะพร้าวเผา มะพร้าวอ่อนเป็นมะพร้าวประเภทต้นเตี้ย ให้ผลเร็ว มีผลดก ปริมาณจึงขึ้นอยู่กับราคาในท้องตลาด และความต้องการมากน้อยของผู้บริโภค
คือช่วงแรกเนี่ยที่เนี่ยปลูกมะพร้าวใหญ่ คือปลูกแล้วเนี่ยมันมีบางช่วงที่ผลผลิตเนี่ยมันตกต่ำ ก็คือเราก็เลยเปลี่ยนว่า มาปลูกมะพร้าวน้ำหอมดีกว่าเพราะว่ามันตัดได้ไว เดือนนึงก็คือตัดได้อย่างน้อยๆก็1 ครั้งอ่ะแต่ถ้ามะพร้าวใหญ่เนี่ยมันต้อง3 ครั้ง ถึงจะทำได้ทีนึงอ่ะมันรายได้มันช้า พอเราเริ่มปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันก็ดีขึ้น เราก็เลยเริ่มปลูกมาเรื่อยๆแล้วช่วงนี้ผลผลิตมันก็ดีราคาดี คือถ้าหากว่ามาที่สมุทรสงครามเนี่ยที่ว่ามะพร้าวทำไมถึงหอมทำไมถึงหวานคือมันจะมีช่วงบางช่วงเนี่ยมันจะมีน้ำเค็มขึ้นมาเขาเรียกเป็นน้ำก่อยมะพร้าวเนี่ยมันต้องมีน้ำก่อยขึ้นมาแล้วมันจะแบบรสชาติดีทั้งหอมแล้วก็หวาน คือถ้าหากว่าเราเก็บไวเกินไปเนื้อมันก็จะน้อยน้ำก็เปรี้ยวไม่หอมไม่หวานคือที่เราทำเป็นหลักเลยคือเราส่งออก เนี่ยมันก็มีของอเมริกาของออสเตรเลีย ของญี่ปุ่นของไต้หวันแล้วก็มีจีนบ้าง สร้างรายได้ก็ค่อนข้างดีนะคะ จะว่าดีมากก็ว่าได้อะ
นางสาววันดียอดพินิจเป็นตัวอย่างหนึ่งของเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวจากตำบลดอนมโนราอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม ได้ทำการปลูกมะพร้าวน้ำหอมขายมาเป็นระยะเวลานานกว่า 10 ปี โดยในช่วงระยะแรกจะขายให้กับลูกค้ากลุ่มต่างๆภายในจังหวัด และต่อมาได้มีการพัฒนาสวนมะพร้าวจนผ่านการรับรองมาตรฐาน สามารถเพิ่มผลผลิตและได้คุณภาพดี ปัจจุบันจึงได้เพิ่มช่องทางการจำหน่าย โดยส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศเป็นหลัก เนื่องจากมะพร้าวน้ำหอมจากจังหวัดสมุทรสงคราม มีรสชาติหอม หวาน เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค จึงเป็นสินค้าเกษตรที่ตลาดมีความต้องการสูง สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมได้ตลอดทั้งปี